สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ เดี๋ยวเราไปถามคุณตาก่อนเขาทำอะไรนี่ ฝนก็ตกไปสาดน้ำทำไมนี่ สาดเพื่ออะไรนี่ ฝนตกอยู่นี่ ฝนตกทั้งคืนเลยแม่ เอฟ ซี เอ้ย ยากยากยากแชะแชะแชะนักเรียนก็ไม่ได้ไปโรงเรียน ฝนตกก็ด่า ฝนแรงก็แช่ง มนุษย์นี่เนาะด่าทอเทวดาคุณวะ อากาศร้อนบอกโคก ฮะ พ่อใหญ่เห็นยังนี่ <laughs> ฮะ
บำรุงร่างกาย
บำรุงร่างกายอีหยังน้ำอีหยังคือมาบำรุงร่างกาย
โดยใช้ น้ำสมุนไพร
น้ำสมุนไพร น้ำอีหยังน้ำสมุนไพรเปล่าให้มันจบเนี่ยเป็นหยัง โอ้บำรุงร่างกายคุณวะ
ศาสตร์สูตรโบราณ
บำรุงร่างกายส่วนไหนส่วนไหนนี่
ทุก ส่วนของร่างกาย
ทุกส่วนของร่างกาย มีตัวยาอะไรบ้าง
แปดพันเก้า
<laughs> ร้อยแปดพันเก้า ฟาดไปหาตัวยามาจะได้ร้อยแปดพันเก้า คุณนะ โอ้ อาบให้สร้างแล้วคนอาบได้บ่นี่
ได้หมดถ้าสดชื่น
อีหยัง
ต้นกระโดลครับต้นกระโดล
<laughs> บ่บอกภาษาไทยเขาว่าอีหยัง
ต้นกระโดลครับต้นกระโดล
<laughs> มันบ่มีดอก ต้นนี้ที่เขาเอามาทำไอ้นี่น่ะ อันนี้หลังช้างน่ะอื่นว่าอีหยัง เออนั่นแหละ
กระโดลต้นกระโดล
ภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรนะคะนี่ อ๋อหอนเลยนะ
อยู่ได้เยอะ นี่ได้ห่อนอยู่ จับอยู่เลย
จับดอกไม่พูดถึงเอาน้ำร้อนๆเลยโบสาดนี่
สัตว์เจ้าก็ทำ
<laughs> สาดเจ้าสาดคอยเจ้ากระปัดให้คอยคือเก่านั่นเลยพุ่น ต้มน้ำสมุนไพรอาบให้ช้างบำรุงร่างกาย ตัวยาร้อยแปดพันเก้าปาดตัวยาร้อยแปดพันเก้าเป็นว่าเห็นแกต้มตั้งแต่เมื่อวานตอนคืนแล้ว แต่ต้มน้ำยังไม่เดือดเลยฝนเทลงมาก่อนก็เลยดับฟืนดับไฟเลย ทั้งลมทั้งฝน
ซึ่งอะไรนะ
ฮะ
สูตรนี้หยุดใช้ไปนานแล้วเพิ่งคิดได้
โอ้ สูตรนี้หยุดใช้ไปนานแล้วเพิ่งคิดได้เอาแต่ต้นนั่นนี่อย่างเดียวนะ ใส่ยังเนี่ย
ใส่ไป
ฮะ ใส่แค่ต้นนั่นนี่อย่างเดียวบ่ ใส่ใจด้วยไหม ใส่ใจบ่คุณ พาไปได้หน่อใหม่มาจากใดอีกพุ่น ไปจุจากดูมาเตยแท้ๆก็ไปนี่ น้ำไม่ร้อนนะคะไม่มีซีน้ำอุ่น ถ้าน้ำร้อนอ่ะมันตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันร้อนอันนี้เพิ่งมาสุมไฟขึ้นอีก
นี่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 
เน่เน่เน่ขนุนเน่ตามควานแล้วขนุน
นี่ว่าอะไรนั่น
อนุนตามควานแล้วอนุนนี่
นั่นนั่น
นั่นนั่น เขาจะให้อาบน้ำสมุนไพรนี่อนุน
อี อ่า
อนุนถอย <laughs> ขนุนบ่เอาขนุนมันเย็น ขนุนไม่เอามันเย็นมันเย็น เนอะซื่อๆอยู่
นี่นะครับ กำลังก่อไฟแล้ว
บอกคอยจุ่มให้ เอฟ ซี เพิ่นเมืองดอกบางคนก็ว่าน้ำฮ้อนมันบ่ฮ้อนดอก
เออกำลังก่อไฟ
เป็นหยัง <laughs> เอาไว้เบิ่งคุณเอาไว้คนสิซอยชีวิตเจ้า เอาไว้วะ น้ำไม่ร้อนเออเพราะว่าพ่อใหญ่ออสเขาเพิ่งก่อไฟขึ้นนะนี่อ่ะเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูน้ำไม่ร้อนจริง ถ้าร้อนนะแม่ควานจะเอามือออกเลยนี่ นี่มันบ่ฮ้อน ไม่ร้อนไม่ร้อน น้ำไม่ร้อนหรอก
ดังไฟ
แล้วก็มี เอฟ ซี บางคนว่าเอาน้ำโหนไปสาดสางอีกโอ้ยดามงดามาไปอีก คอยก็ถือดาพี่สี่อีกแบบนี้
แล้วแต่ครับแล้วแต่ ความคิดแต่ครับ
ตัวนี้ให้เชือกไหนทีนี้ โอ้ให้โคกอีกแล้วนะ อะไรโคกจะบ่อยเถอะ โอ้ เปิดน้ำใส่แล้วนี่ โคกไม่มีหนีนะคะโคกไม่มีหนี <laughs> ขนุนหนี ขนุนหนีขนุนว่าจักเอาน้ำอีหยังมาให้ข่อยดอกขนุนว่า พื้นที่แฉะนะคะพี่ใหญ่แม่วาด เอาไปผูกไว้แปลงหญ้าแล้วนี่ เอาไปบ่ บอกแล้วเมื่อวานบอกแล้วว่าอย่าเอาเข้ามาบอกแล้วบ่เชื่อข่อย บอกแล้วว่าอย่าเอาเข้ามาอย่าเอาเข้ามา ฝนมันตก นี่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  โอ้ย แต่ไม่ได้ไปไหนเร็วหรอกนี่ข้าแต่โยนยาให้สร้างนี่เลยนี่โยนมัดมือ นี่ยานี้ก็ได้นี่แต่ไม่เอา เอาอันใหม่ โอ้ยอันมาใหม่ยังงามกว่าอันเก่าเจ้าอีก สมสมสมอยู่นั่นแหละยังไม่ท่านได้เห็นสมเพราะเธออยู่ ท่านมีเวลาสมดอกอายให้สร้างกินโลด สามสี่มือติดต่อกัน
โอ้ยครับ ไปดู เราถือไปในตัว
เขียนหน้าโค้กวันไหนนี่ มันนี่ยังแรงดิ นี่ตอนเย็นวันนี้ตอนเย็น ลอดเท่าพ่อใหญ่มือนี่ไปว้าวันนี้วันเกิดพี่ยานะคะนี่จะลอดท้องพี่ใหญ่ ทำคลิปละกันมั้งพี่ยานี่ไม่ได้บอกพี่ยาเลยเดี๋ยวบอกก่อน เพราะว่าจะเอาพี่ใหญ่ไปผูกไว้แปลงหญ้าแล้ว ผูกไว้บ้านไม่ได้มันแฉะหมด น้ำสมุนไพร มาท่านได้กินข้าวซ้ำเลย สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย พลทิพย์ไม่อาบโบพลทิพย์นี่ ห่วย เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางผูกอีกแล้วจ้าฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย แต่โชคดีหน่อยที่มีที่ผูกไว้ไม่ เอฟ ซี แต่ถ้าผูกได้นะคะผูกตรงนี้ผูกแค่ช้างเชือกเดียวได้เพราะว่า เขาสามารถอยู่ตรง อ่าข้างใน ข้างในบ้านได้แค่ตัวเดียวนะ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแม่แม่สิ ช้างเขายืนตากฝนได้แต่มันนี่แหละ ติดตรงพื้นที่มันแฉะนี่แหละเพราะว่าโซ่มันสั้นไงมันไม่เหมือนไปผูกไว้ที่แปลงหญ้าโซ่ยาว เขาตากฝนได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรในการฝนตก มีปัญหาอยู่ที่ตรงที่ว่าโซ่สั้นนี่แหละเขาเดินลำบาก ถ้าเชื่อเมียเมื่อวานนี้ก็จะดีอยู่ผู้ใหญ่โอนนี่อันโยนว่าเสื้อคอยนี่เลยนี่ เมื่อคืนน่าจะไม่ได้หลับหรอกเมื่อคืนเพราะว่าสามสามทุ่มกว่าๆนี้เทลงมาเลย ว้าย นักเรียนก็ไม่ได้ไปโรงเรียน นี่อ่ะนักเรียนนี่เนาะ เออ สวัสดีครับโยง สวัสดีครับโยงสวัสดีครับโอ้ยมือทำไมไปไว้ข้างล่างเถอะมือนะ เอ้ยเนาะ ไปไป ผูกคอด้วยกันไปคือเก่า พี่ยาไว้โลดโอกาสหน้านะคะนี่วันที่ฝนไม่ตก นู่นแหละประมาณน่าจะเข้าพรรษานู่นแหละ น่าจะได้โลด อืม เขาอยู่ได้นะคะไม่ไม่ซีแต่ถ้าพื้นที่มันแฉะอย่างนี้ อยู่ไปนานๆมันจะทำให้ขาเปื่อย ถ้าโซ่ยาวนี้ไม่มีปัญหาอะไรหรอก เอ้ยเนาะ วาดนี่ เสื้อคอยเมื่อวานนะเจ้าบ่ต้อง เอาไปอีกเลยขันเสื้อคอย แม่วาดอยากไปแล้วแม่วาดอยู่บ้านไม่ได้เบื่อแม่วาดว่า ชอบไปอยู่กับป่าแม่วาดว่าเออ เอาว่าเสียงหน่อยเร็ว เงียบกริบ เออ ยุงไม่ไต่ไรไม่ตม อ่าแม่วาดเห็นใบมะพร้าวได้นี้ เออ นี่เอาผูกไว้ในโรงสร้างนี่ ผูกไว้ในโรงช้างพ่อใหญ่อดโรงช้างพรทิพย์นี่ อืม โอ้หาห่มก่อน เอาผ้ากันฝนบ่คุณ มันมีอยวนไหมน่ะ หืม พี่ใหญ่ว่าจะล้างทำไม ไปถึงแปลงหญ้าคอยกันเล่นโค่นคือเก่า เดี๋ยวฝนก็ล้างให้พ่อใหญ่ออด เออ น่าจะทั้งวันแหละวันนี้นี่ คือสิโปรยปลายทั้งวัน ถ้า YouTube ไม่อยู่นี่จะไปกับพ่อใหญ่โอ๊ตเดี๋ยวนี้ดีบดีคอยขึ้นสร้างขี้สร้างเลยแล้วดิ <laughs> อย่างนี้อย่างนี้โอ้โอ้ใบไผ่อร่อยมากใช่ไหม เออ ถ้าไม่วาดกินหมดแล้วนี่ โอ้ย พรุ่งนี้วันที่สิบหกจ้า เฮงๆกันนะคะ เออ นั่นไปแย่งของเขาอีกนั่น นั่น ก้านบ่กินได้มันแข็งกินแต่ใบ อืม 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 เออ ถอยเท้า ไม่สนใจครับไม่สนใจ เฮ้ยอย่าจี้มั้ง เย้ถ้าฝนไม่ตกใครจะห้าม เนาะ ก็นึกว่าแต่จะไม่สนใจเปิดทีเปิดโทรศัพท์ให้ดูแลนยังเร็วเลยอะ เออ มานี่ ไปแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยเนาะน้ำมูกก็ยังไหลอยู่ แล่นได้เร็วอีหลี